Long run แค่ไหนเรียกว่า long run นะฮะ วันนี้เราชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่ง long run long run คืออะไรก่อนนะ long run มันคือการวิ่งที่ยาวที่สุดของสัปดาห์นั้นๆนะ เราจะวิ่ง easy tempo interval fartlek hill repeat ใดๆก็ตาม หนึ่งในการซ้อมมันจะต้องมี long run นะ เพราะว่ามันเป็นกีฬา endurance นะการ long run มันก็จะเป็นการพาตัวเองเข้าถึงระยะทางแข่งที่ จำเป็นมากๆนะแล้วก็มันช่วยฝึกร่างกายสร้างความอึดแล้วก็ความทนนะฮะ สำหรับระยะที่จะไปแข่งนะครับ ช่วยให้เราอยู่ได้นานเวลาบนขาเราจะอยู่ได้นานมากขึ้นโดยที่ไม่ล้าแล้วก็ไม่ตกใจร่างกายไม่ตกใจทีนี้ยาวแค่ไหนเรียกว่า long run นะ ยาวแค่ไหนเรียกว่า long run อันนี้มันอยู่ที่เป้าหมายของแต่ละระยะเช่น สมมุติเราซ้อม สิบเค สัก แปดถึงสิบสอง โลเนี่ยก็ถือว่า long run สำหรับ สิบเค ละ แล้วก็เราเน้นการเพิ่มเวลาที่อยู่บนเท้า time on feet ไม่จำเป็นจะต้องเกิน เก้าสิบ นาทีนะสำหรับวิ่ง สิบเค นะฮะถ้าซ้อม half นะถ้าซ้อม half long run ก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลนะอันนี้แล้วแต่คน เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ความอึดก่อนวันแข่งบางคนก็เข้า สิบห้า อะไรเงี้ยบางคนก็ ยี่สิบห้า เลยอันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าซ้อมมาราธอนนะก็มีสูตรเช่นไม่เกิน สาม ชั่วโมงหรือคนที่วิ่งเร็วหน่อยก็ สามสิบสองถึงสามสิบห้า นะกิโลนะถ้ามากกว่านี้มันก็จะเสี่ยงไม่ได้ประโยชน์ละมันจะร่างกายมันจะช้ำ นะครับเจ็บไม่คุ้มนะครับเราใช้ความเร็วแค่ไหนในการวิ่ง long run นะเอาเป็นว่าถ้าเราเทียบกับ สิบเค race pace นะหมายความว่าถ้าเราวิ่ง สิบเค เนี่ยได้ หนึ่ง ชั่วโมงก็แปลว่าเราวิ่ง สิบเค ประมาณ pace หกนะ long run มันก็ควรจะช้ากว่าแล้วก็สบายกว่า อาร์ พี อี ความหมายคือความหนักเนี่ยถ้านับเต็ม สิบ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม เนาะจาก สิบ นะความหนักนะ เพสที่แนะนำถ้าเทียบกับ สิบเค race pace ถ้า เพส หก นะเราวิ่ง สิบเค ได้ เพส หก นะเฉลี่ยแล้ว ก็ให้บวกไปประมาณ เอ่อ หนึ่งหรือสอง นาทีต่อกิโลเช่น เพส หก เราก็วิ่ง long run ประมาณสัก เจ็ด นะหรือ แปด นะไม่เกินนั้น แต่ว่าอย่าเร็วกว่านั้นนะเพราะว่า long run มันควรจะเป็น pace ที่สบายๆนะหรือถ้าเราวิ่ง สิบเค เร็วกว่านั้นเช่น เพส ห้าสามศูนย์ นะ long run มันก็ควรจะอยู่ประมาณ หกสามศูนย์ ถึง เจ็ดสามศูนย์ นะ คือจำง่ายๆว่า สิบเค race pace บวก หนึ่งถึงสอง นาทีเท่ากับการวิ่ง long run นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นานแค่ไหนเรียกว่า long run นะนักวิ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าซ้อมไประยะมาราธอนก็น่าจะอยู่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงไม่ให้เกินนั้นนะ แล้วก็โฟกัสที่เวลา ที่อยู่บนเท้าเรานะ time on feet มากกว่า pace นะ ประโยชน์ของการวิ่ง long run นะ แน่นอนสร้างแอโรบิกนะ สร้างระบบแอโรบิกเพิ่มความทนของกล้ามเนื้อ เพิ่มไมโตคอนเดรีย แล้วก็ฝึกการใช้พลังงาน ฝึกสภาพจิตใจให้อยู่กับความเหนื่อย ในระยะทางไกลๆเนาะ แล้วก็มันเหมือนเป็นการ sim อะ simulation อะการจำลองการซ้อมการกินเนี่ย มันจะอยู่ในช่วง long run ในช่วง race specific เนี่ย เราจะซ้อมเสื้อ ซ้อมกางเกง ซ้อม gadget ซ้อมกิน ซ้อมสภาพจิตใจเนี่ยช่วง long run นะฮะ แล้วก็จริงๆก็ซ้อมรองเท้าที่เราจะเอาไปแข่งได้นะ ในช่วง race specific เนี่ยก็ long run เนี่ยเอามาใช้ ความถี่ที่เราใช้ก็ประมาณ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอาจจะ back to back อะไรเงี้ย back to back มันเป็นของพวก ultra เนาะแต่ถ้ามาราธอนก็อาจจะไม่จำเป็น อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ความชอบ ข้อควรระวังหรือความผิดพลาดที่มักจะเจอกันนะ ที่นักวิ่งมักจะเจอกันแล้ว บอกต่อต่อกันมาก็คือการวิ่งที่เร็วเกินไปนะจนกลายเป็นซ้อมหนัก หนักเกินไป หรือแบบความอยากซ้อมให้เหมือนแข่ง ใช้มาราธอนเพซในการวิ่ง long run บ่อยเกินไปในทุกสัปดาห์นะ หรือการเพิ่มระยะกระโดดเข้าตารางเร็วเกินไป เช่นสมมุติจะต้องไปโตเกียวมาราธอนแล้วไม่ทันละ จากเคยวิ่งอยู่ สิบห้า โลเงี้ย สัปดาห์ต่อไปเอา ยี่สิบห้า เลยอะไรเงี้ย ถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงก็อาจจะไหวนะแต่ว่าถ้าไม่ ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้ นะฮะ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเราควรลดระยะ long run ทุก สามถึงสี่ สัปดาห์นะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางที่เราวิ่ง เพื่อให้ร่างกาย ฟื้นตัว อันนี้อยู่ในตารางของการแข่งทุกระยะเลยที่แบบพอถึง loop ที่จะต้อง deload ก็คือ ลดระยะเนี่ยก็จะ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยก็จะต้องลดระยะลงมานะฮะ มาคุยเรื่องการกินก่อนระหว่างแล้วก็หลังวิ่งมา long run กันบ้างนะฮะ long run ก็ควรกิน กินกินก่อนวิ่งนะผมคิดว่ากิน carb เบาๆเป็นมื้อเล็กๆเช่นขนมปังกล้วยข้าวโอ๊ตเดี๋ยวนี้เขาฮิตข้าวโอ๊ตสมูทตี้อะไรกันนะฮะก็ควรกินก่อนเป็นมื้อเล็กๆส่วนระหว่างวิ่งนะถ้าไม่เกิน หกสิบนาทีจริงๆมันวิ่ง long run มันเกินอยู่แล้วก็เติมพลังงานทุก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะฮะ จะเป็นเจลสำหรับที่จะแข่งก็ได้สำหรับช่วง race specific ช่วงใกล้แข่งเนี่ยช่วงช่วงที่จำลองเนี่ยก็กินไปเลยช่วงนี้ แต่ถ้าเป็น long run ช่วงเก็บ base ช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะกินอะไรที่มันเป็นเอ่อ real food แล้วแต่เราถนัดเนาะหรือ snack อะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญดื่มน้ำเยอะๆนะไม่ใช่เยอะๆให้พอนะอันนี้เราจะรู้เองอาจจะต้อง sweat test นะหรือก็ชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็หลังวิ่งแล้วก็ ก็ต้องมา test เรื่องของน้ำกันว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันรวมถึงเกลือแร่ด้วยนะ ก็หลังวิ่งเนี่ยต้อง นี่เลยฮะ น้ำเกลือแร่ carb โปรตีนเนี่ยเอาให้ครบนะเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อเพราะ long run เป็นงานที่หนักนะผมว่าเป็นงานที่หนักเผลอๆหนักสุดของ สัปดาห์เลยก็ว่าได้ น้ำเกลือแร่ carb โปรตีนนะ แล้วก็พวกเบอร์รี่นะโอเคสรุปนะครับ long run เนี่ยไม่ต้องวิ่งเร็วให้วิ่งให้สบาย แต่ว่าต้องวิ่งให้นานพอเนาะแล้วก็ต้องวิ่งสม่ำเสมอค่อยๆเพิ่มระยะ ความสม่ำเสมอนี่แปลว่า เราค่อยๆเพิ่มระยะแต่ว่าต้องมีลดระยะแล้วก็เพิ่มระยะไปเรื่อยๆอย่าไป กระโดด นะอย่าไปกระโดดแล้วพอเจ็บปุ๊บ เราวิ่ง long run ไม่ได้ก็จบแล้วนะเพราะการวิ่ง long run มันสำคัญกับการ วิ่ง ระยะทางไกลนะ สิบ เค Half และมาราธอนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการต้องซ้อม long run นะก็หวังว่า ถ้าเราวิ่ง long run ได้ได้ได้ดีนะ วัด สังเกตได้เลยฮะถ้าเราเก็บ mileage สูงๆวิ่ง long run ได้ครบตามเป้าเนี่ยวันแข่งเราจะไม่เกิดอาการแบบว่าชนกำแพงใดๆแน่นอนนะ วันแข่งมันก็เหลือแค่ กลยุทธ์ในการเติมแค่นั้นเองเติมให้ทันแล้วก็ เคารพเพซที่ซ้อมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการวิ่ง long run สำคัญจริงๆนะเราอาจจะไม่ต้องวิ่ง tempo interval เลยนะ ถ้าสำหรับอยากจบแบบสบายๆนะไม่ได้อยากจบแบบ พี บี อะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องวิ่ง interval tempo เลยแต่เราต้องวิ่ง easy และ long run ให้ครบนะอันนี้คือ หัวใจของ endurance เลยนะโอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับแล้วจะชวนคุยหัดวิ่งจากประสบการณ์ของ โค้ชคนนู้นคนนี้เอามารวบรวมนะจากหนังสือตำราเล่มนู้นเล่มนี้มารวบรวมมาแชร์กันนะครับนี่คือ Runner's Journey นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณครับ